สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลานะคะทุกคนในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์ขอบคุณทุกคนนะคะที่กดหัวใจเอ้ยไม่ใช่ค่ะที่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนขอโทษทีค่ะนะคะขอบคุณทุกคนนะคะนะคะที่กดติดตามนะคะรับแต่สิ่งดีๆไปนะคะในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์ขอบคุณที่ทุกคนที่ไม่ข้ามโฆษณานะคะเช้าเช้าอากาศสดใสเนาะในวันหยุดของทุกคนนะคะเราก็จะมาทำแรนดอมนะคะพลังงานออร่าในตัวคุณนะคะสิ่งดีๆงามในตัวคุณจะนำพาให้คุณไปเจอสิ่งใดพลังงานออร่าความดีในตัวทุกคนทุกคนมีออร่าในตัวนะคะจะนำพาคุณไปทิศทางใดเราเอาน้องสองคนน้องคนใหม่มาแล้วนะคะนะคะน้องจักกะนะคะจักรวาลแบบนี้เลยนะคะน้องมานานแล้วนะคะแต่เราไม่ได้เอามาอ่านสักทีนะคะแล้วก็น้องสามตานะคะเราให้น้องมานะคะมาช่วยเปิดทางไพ่ให้กับทุกคนนะคะทุกคนจ๋าพลังออร่านะคะขอให้ทุกคนเพ่งมาที่ไพ่นะคะโอเคค่ะนะคะเราขอใช้น้องนะคะใช้น้องน้ำตาลก่อนนะนะคะน้องน้ำตาลน้องน้ำตาลนะคะนะคะน้องน้ำตาลสีฟ้าตาสีฟ้านะคะดวงตาที่สามนั่นเองนะคะทุกคนนะคะน้องอยากบอกอะไรขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะโอเคค่ะนะคะวันนี้เราอาจจะแบบเพ่งนิดนานหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเราอยากให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆไปนะคะขออนุญาตนะคะดูทุกคนก่อนนะคะโอเคค่ะตัวตนของทุกคนเป็นไงมั่งคะนะคะอุ๊ยทุกคนความสุขความสุขไม่ได้ออกนานแล้วนะคะเก้าถ้วยของน้องอ่าน้องตาฟ้านี้นะคะแล้วก็นะคะการเผชิญปัญหานะคะคุณจะการเผชิญปัญหาจะหมดไปความสุขจะทยอยมานะคะทุกคนนะคะความสุขความสมหวังจะทยอยมาก่อนอื่นเราต้องมาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะพลังงานออร่าพลังงานแห่งความสุขของคุณกำลังจะกลับมาแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนเราสับแล้วนะทุกคนเราสับแล้วนะความสุขความสุขหัวโตโตแม่หมอความสุขหัวโตกำลังจะมอบพลังงานความสุขให้กับทุกคนนั่นแหละค่ะนะคะนี่คือความสุขนะคะความสุขความเป็นเจ้าสัวความมีลูกน้องบริวารอยากทำอะไรก็จะได้ทำนี่คือพลังงานออร่าของคุณนะตอนตอนนี้ทุกคนทุกคนจ๋า ความสุขกำลังจะมานะคะ สิ่งที่คุณโหยหาสิ่งที่คุณปรารถนานะคะ ในไม่ช้านี้ ความเป็นอิสระ The Fool The Fool นะคะ ทุกคนสิ่งดีๆนะคะ คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระ คุณจะมีความสุข ไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหนเวลาใด ณ ที่แห่งใด คุณจะมีความสุขด้วยตัวคุณเอง พลังงานออร่าในตัวคุณกำลังจะเปิดเผยแล้วนะจ๊ะ นะคะ พลังงานออร่าในตัวคุณนะจ๊ะ The Magician จงนำความรู้ความสามารถในตัวคุณออกมาใช้งานอย่างเต็มกำลัง คุณเป็นคนมีความรู้ความสามารถนะคะ ไม่ว่าจะด้านใดๆ คุณรู้ว่าคุณมีความสามารถทางไหน คุณมีความสุขเวลาคุณทำอะไร นั่นแหละค่ะ ความสามารถที่มันจะนำพาความสุขมาให้คุณนะคะ รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก แล้วคุณจะมีความสุข แล้วเมื่อมีความสุข ออร่าของคุณก็จะเปล่งประกายจ้า หาความรู้ เห็นไหมคะ หกดาบออกมานะคะ หกดาบออกมาสวนเลยแบบว่าออกมาตอบรับเลยบอกว่าใช่ คุณต้องหาความรู้ ความรู้ของคุณไม่มีที่สิ้นสุดนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นนำความรู้ที่ได้มาศึกษาให้เป็นงาน งานที่คุณรักนะคะ บางคนอาจจะทำเป็นยูทูบเบอร์เหมือนแม่หมอก็ได้นะคะ นะคะ บางคนอาจจะเป็นแม่ค้าออนไลน์นะคะ เป็น อุ้ยเยอะแยะเลย เป็นติ๊กตอกเกอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ นะคะ มีช่องของตัวเอง ความสุข The Lover นะคะ คุณจะมีความสุขความรักที่คุณโหยหา บางคนโหยหาความรักมากเลยใช่ไหมนะคะ บางคนโหยหาความรักอยากเจอรักแท้ คุณจะได้เจอรักแท้แน่นอนค่ะ คุณจะได้มีความรักเข้ามาหาคุณนะคะ ความรักที่มั่นคง ความรักที่เป็นคู่ซึ่งกันและกันจ้านะคะ นะคะ เรามาดูตัว อุ๊ย ด้านหลังนะคะ ด้านหลังของคุณคือนะคะ นี่คือสิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดก่อตัวขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ ธุรกิจใหม่ ความรักใหม่ บ้านหลังใหม่ รถคันใหม่นะคะ นี่คือตัวตนของคุณนะคะ ตัวเงินนะคะ ความ The Star นะคะ The Devil นะคะ เรามาดูต่อ เราขอสับไพ่ก่อนนะคะ ความรักดีๆกำลังจะมาหาคุณงานใหม่นะคะ ความมั่นคงนะคะ ไม่ว่าการงานหรือการเงินนะคะ นะคะ เรามาดูต่อเลยค่ะนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับในเร็ววันนี้คืออะไรนะคะ สิ่งที่คุณจะได้รับ โอ้ย The Wheel of Fortune มันกระเด็นออกมานะคะทุกคน ที่จริงเราก็ไม่อยากนั่นหรอกแต่มันกระเด็นออกมานะคะ The Wheel of Fortune นะคะ การเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณในเร็วๆนี้สิ่งที่คุณจะได้รับ The Sun ทุกคน การเงินของคุณ คุณ The Sun ดวงชะตาของคุณ โชคชะตาของคุณจะทำนำพานำโชคให้คุณได้รับสิ่งนี้ค่ะนะคะ ความสุขสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์กำลังจะเข้ามาหาคุณแล้ว การเงินก็จะเข้ามา คนที่กำลังรอเงินบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะ คุณจะได้รับเงินนั้นนะคะ เงินที่คุณรออยู่นั่นแหละค่ะ คุณกำลังจะได้รับนะคะ นี่คือเจ็ดเหรียญเงินของคุณเองนะคะ คุณจะมีเงินออมมากขึ้นนะคะ หรือบางคนหวังเงินออมตรงนี้มาจับจ่ายใช้สอย คุณจะได้รับเงินนั้นนะคะ เราขอขยายต่อค่ะ นะคะ แล้วไงต่อคะ สิ่งใดที่จะเข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณ The World The Sun สิ่งใดที่จะเข้ามาเติมเต็มชีวิตคุณนะคะ ความสุข The World นะคะ ความสุขความสำเร็จ การเงินการงานบ้านรถทุกอย่างกำลังทยอยเข้ามาหาคุณแล้วค่ะ เพราะอะไรคะ ดาวพุธเป็นดาวเกษตราธิบดี เป็นดาวแห่งการเจรจา เป็นดาวแห่ง เพราะเสิร์ชเขาเสิร์ชเร็วมาก เขาวิ่งเร็ว วิ่งเร็วมากนะคะ ดาวพุธวิ่งแค่ สิบเจ็ด วัน วันที่ ยี่สิบเจ็ด ดาวเปลี่ยนแล้วก็ดาวอาทิตย์นะคะ เดี๋ยวดาวศุกร์ก็จะเข้ามาในเร็วๆนี้นะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณความสุขนะคะ โหดีมากเลยทุกคนนะคะ บางคนนะคะ อ่า เรารู้แล้วนะคะ บางคนนะคะ เศร้าหมองนะคะ เพราะว่าอะไรคะ คิดมากคิดเยอะนะคะ เศร้าหมองเครียด บางคนนอนไม่หลับเลย ไม่ ไม่รู้ว่าจะหาอะไรมา support ตัวเองดี บางคนมีปัญหานะคะ มีปัญหาเรื่อง เรื่องเงินแหละ เรารู้เลย เพราะว่าเราอ่านเม้นเยอะนะคะ บางคนมีปัญหาเรื่องเงินนะคะ คุณจะได้รับแน่นอน แต่เป็นเงินที่เป็นเงินของคุณเองนั่นแหละค่ะ แต่เราไม่รู้ว่าบางคุณ คุณอาจจะไปแบบว่า เอ่อ ทำธุรกิจแล้วทีนี้มันยังไม่ได้รับเงินก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณมีความคิดมากคิดเยอะ เราขอตีความหมายของนะคะ เก้าดาบหน่อยค่ะนะคะ ความเป็นกังวล ความคิดมากคิดเยอะ นอนไม่หลับด้วยนะคะ ทุกคนบางคนอ่ะ นอนไม่หลับนะคะ นอนแบบเดี๋ยวหลับเดี๋ยวตื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ The Death นะคะ มันจบแล้วค่ะทุกคน The Death นะคะ ความเศร้าหมองเสียใจมันได้จบลงแล้ว หรือบางคนยังไม่จบ มันกำลังจะจบนะคะ มันกำลังจะจบค่ะ The Death ก็คือมันจบลงแล้ว ชีวิตใหม่กำลังเริ่มต้นไปด้วยดีเลยนะคะ ชีวิตใหม่ของคุณกำลังจะเริ่มต้นไปด้วยดีนะคะ ขอขยายความ The Death หน่อยค่ะนะคะ สิ่งใหม่ๆ หนทางใหม่ๆ คุณจะได้หาทางออกกับหนทางใหม่ๆอยู่นะคะ หนทางใหม่ๆ ธุรกิจใหม่ๆ สิ่งใหม่ๆ คุณมีทางออกนะคะ The Death นะคะ หาทางออก คุณจะหาทางออกใน ในสิ่งที่มืดมนที่คุณหาไม่ออกนั่นน่ะ กำลังจะมาหาให้คุณออกแล้วนะคะ งานคุณจะตั้งหลักได้ บางคนจะมีงานที่สาม จะมีหุ้นส่วนที่สามนะคะ เข้ามานะคะ งาน งานคุณตั้งหลักได้แล้วนะคะ แล้วไงต่อคะ The Emperor ถ้าคุณนึกไม่ออกจะมีผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุน support คุณนะคะ เป็นผู้มากบารมี ผู้มากบารมีหมายความว่ายังไง ผู้มากบารมีอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ หรืออาจจะเป็น อ่า คนที่อาจจะเป็นเจ้านายของคุณก็ได้นะคะ มาช่วยคุณปลดล็อกในเรื่องนี้ ไม่ก็นะคะ อาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณมาช่วย support คุณ มาช่วยหาทางออกจากคุณ คุณจะได้เดินทางนะคะ หรือบางคนนะคะจะได้เดินทางต่อติดต่อกับคนที่มั่งคั่งร่ำรวยโดยความบังเอิญ โดยความบังเอิญ เพราะว่ามันเป็น The Wheel of Fortune นะคะ คุณจะได้เจอใครบางคนด้วยความบังเอิญนะคะ ด้วยการเดินทางนะคะ คุณจะได้เจอรักแท้ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าคุณนะคะ แต่เขามั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ผู้หญิงคุณจะเจอผู้ชายที่เป็นชาวต่างชาติค่ะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ เราเอาคนโสดก่อนนะคะ คนโสดเนี่ยคุณจะเจอรักแท้นะคะ เป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวย เป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการตัวเองนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ ผู้ชาย ผู้ชายยังไม่ได้เห็นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นคนมีครอบครัวแล้วนะคะ ทุกคน ผู้ชายเนี่ยคุณจะเป็นนักบริหารที่ดี คุณจะได้เดินทาง เดินทางแล้วคุณจะนะคะ ได้เจอสิ่งดีๆ ได้เจอมิตรแท้นะคะ ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะ ชีวิตคุณคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิตคุณโลกนี้คุณจะมีการท่องเที่ยวนะคะ ได้ไปไหนก็อยากไปธุรกิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ ใช้วาจาเรียกทรัพย์นะคะ เพราะว่าขึ้นเป็นคิง คิงถือ เอ่อ คิงถือถ้วย คิงถือถ้วยก็คือการบริหารจัดการนะคะ คุณเป็นคนเก่ง คุณจะมีทักษะในการพูดการเจรจา โน้มน้าวจิตใจคนอื่นให้เชื่อคุณนะคะ นะคะ The Star ชีวิตใหม่ของคุณได้เริ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าขึ้น The Wheel of Fortune The Star The Sun The World นะคะ ออกมาทั้งดวงดาวออกมาหมดเลยนะคะ นี่คือดวงดาวแห่งความสำเร็จ ดวงดาวแห่งความ ประสบความสำเร็จทุกๆด้าน แล้วเราจะให้ นะคะน้องนะคะจักระตัวนี้มาช่วยนะคะ น้องใหม่นะคะ แต่เขามานานแล้ว แต่เรายังไม่ได้เอาเขาออกมาแค่นั้นเองนะคะ เขามานานแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ วันนี้จะเป็นการเปิดตัวนะคะน้องนะคะ แบบไหนนะคะ ให้น้องมาช่วยขยายขอความรุ่งโรจน์กับน้องนะคะ ราชินีถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ ก็คือนะคะ ความอุดมสมบูรณ์ความสมหวัง เขาเกิดมาคู่กันกับราชาถือถ้วยนะคะ คุณจะมีความสุขมั่งคั่งร่ำรวยพร้อมที่จะเป็นแม่ของลูก ผู้ชายคุณถ้าได้เจอรักแท้การเดินทางจะทำให้คุณได้เจอรักแท้ ผู้หญิงที่สวยสดงดงาม ผู้หญิงที่มองโลกในแง่ดี ผู้หญิงที่เก่งเจรจาปากหวานเก่งทั้งการบ้านการเรือนนะคะ ถ้าด้านความรักนะคะ แต่ถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ คุณจะได้แต่งงาน ได้แต่งงานแล้วก็พร้อมจะแบบ มีเบบีได้เลยนะคะ นะคะ นี่คือความสุขที่คุณจะได้รับนะคะ ในเร็ววันนี้นะคะ พลังงานออร่าในตัวคุณนะคะ มีบางคนนะคะ ยึดติดกับสิ่งบางสิ่งอยู่ มีบางคนผูกมัดคุณอยู่นะคะ มีบางคนผูกมัดคุณอยู่นะคะ คุณไม่สามารถไปไหนได้เลย บางคนยึดติดกับรักเก่าๆหรือเปล่าคะนะคะ The Lover จริงๆด้วย บางคนยึดติดกับรักเก่านะคะ ไม่ต้องไปยึดติดหรอกค่ะนะคะ รักเก่าทิ้งไปเลยค่ะ รักใหม่ สิ่งใหม่ๆ ดีงามเสมอจ้า ความรักครั้งใหม่ดีงามเสมอนะจ๊ะนะคะ สิ่งใหม่ๆ รักครั้งใหม่ เราบอกเลยว่ารักครั้งใหม่ บางคนถามหารักนะคะ อันนี้นะคะ เพราะมันขึ้น The Lover นะคะ เราขอขยายแปดดาบหน่อยจ้านะคะ พลังงานออร่าในตัวคุณทำให้คุณได้เจอความรักแท้ แล้วขอขยายแปดดาบหน่อยค่ะ จะจบหรือยังคะแปดดาบ โอ้โห ไม่จบจ้า บางคนยังยึดติดจริงๆด้วยความรักจริงๆด้วยนะคะ ความรักนะคะ รักสามเศร้าหรือเปล่าคะนะคะ เอาตัวเองไปผูกมัดกับเขาไว้ ทำไมต้องไปผูกมัดกับเขาด้วยอะคะ ในเมื่อหายใจเราก็ยังหายใจเอง ทานข้าวเราก็ยังทานข้าวเองนะคะ แสดงว่าคุณอะไปยึดติดกับคนบางคนมากเกินไปนะคะ ไม่ต้องไปยึดติดหรอกนะคะ ชีวิตใครชีวิตมันนะคะ ถ้าถามเรื่องการงาน คุณชนะแน่นอนค่ะ แต่ว่าเรื่องความรักเนี่ยบางคนนะคะ บางคนก็ ดีแล้ว ได้เจอรักใหม่ๆ แต่บางคนยึดติดนะคะ รักดีๆรักดีๆคือรักใหม่คนดีๆคือคนใหม่นะคะ นะคะโลกนี้ทำให้เราได้เรียนรู้อย่าไปยึดติดเลยนะคะ อย่าไปยึดติดเลยถ้าเขารักเราเขาจะไม่ทำให้เราเสียใจถ้าเขารักเราเขาจะไม่ทำให้เราเสียน้ำตาจำไว้นะคะเพราะฉะนั้นจงหลุดพ้นออกมาจากความรักนี้นะคะแต่ถ้านะคะไม่ใช่ความรักการงานคุณจะประสบความสำเร็จแต่ถ้าด้านความรักนะคะ บางคนนะยึดติดมากๆยึดติดเป็น แปดเก้า ปีแล้วนะคะ แล้วก็เป็นรักสามเศร้าด้วยนะคะแต่ถ้าเป็นด้านการงานคุณประสบความสำเร็จ ด้านความรักคุณก็จะเจอรักแท้นะคะบางคนแต่บางคนนี่แบบ อืมต้องต้องเจอด้วยตัวเองบางคนบอกแม่หมอต้องเจอด้วยตัวเองนะคะโอ้ยแม่หมอเจอมาแล้วค่ะแม่หมอถึงแบบว่าถึงแบบ แม่หมอเป็นคนที่ชอบศึกษาวิชาความรักนะคะเพราะว่ามันไม่มีในหนังสือไม่ไม่เข้าใจอะไรหรืออะไรเงี้ยแม่หมอก็ชอบถามเพราะว่าแม่หมอจะมีเพื่อนผู้ชาย เยอะมากแล้วนักศึกษาผู้ชายก็เยอะมากเยอะจนแบบรู้หมดทุกอย่างนะคะความนะคะ The Moon ความเป็นวิตกกังวลความคิดมากคิดเยอะของคุณนะคะความคิดมากคิดเยอะนะคะจงอยู่กับตัวเองให้เป็นนะคะ The Hermit อันนี้เกี่ยวกับความรักชัวร์นะคะนะคะ น้องจักกะมาบอกเรื่องความรักคนที่แบบว่า มีคิดมากเรื่องความรักแน่เลยคุณจะได้เจอเก้าถ้วยออกมาความสุขสมบูรณ์นะคะเก้าถ้วยออกมานะคะ support ซึ่งกันและกันเก้าเก้าเก้านะคะเก้าเก้าหู หู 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 คุณจะมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตนะคะหนึ่งถ้วย Ace of Cup นะคะหนึ่งถ้วยความสุขสมบูรณ์ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เก้าถ้วยกำลังความอุดมสมบูรณ์นะคะความรักกิจการใหม่ๆงานใหม่ๆความมั่นคงเก้าถ้วยอ่ะทุกคนเลขเก้ามาเยอะมากเลยอ่ะ ทุกคน นะคะ เราขอเพิ่มหน่อยค่ะจะได้รับอะไรคะความสุขครั้งนี้จะได้ความสุขจากไหนคะจากเงินหรือจากงานคะจากเงินหรือจากงานคะนะคะความสุขหนึ่งถ้วยนี้นะคะจากเงินหรือจากงานคะนะคะ จากเงินหรือจากงานนะคะขอแป๊บนึงนะคะ จากเงินหรือจากงาน The Death นะคะสี่ สี่หมายถึงนะคะความอุดมสมบูรณ์มันได้จบลงแล้วค่ะนะคะมันได้จบลงแล้ว The Death ชีวิตใหม่ค่ะหมายถึงว่าสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นนั่นเองนะคะทุกคน มาจ้าสี่ สี่เหรียญค่ะสี่เหรียญนะคะสี่เหรียญจ้านะคะคุณจะบริหารจัดการด้านการเงินได้คล่องตัวมากขึ้นการเงินจะเข้ามานะคะแต่คุณจะต้องรู้จักอดออมนะคะบริหารจัดการให้เป็นนะนะคะอย่าใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายสี่ อุ้ย double สี่อ่ะทุกคน นะคะการงานความมั่นคงทางด้านการเงินนะคะคุณจะมีความสุขได้ใช้ชีวิตมีบ้านมีรถมีทุกอย่างได้แต่งงานได้เฉลิมฉลองนะคะสี่สี่สี่ที่เราอึ้งไปเพราะอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะเห็นว่าทำไมเราถึงอึ้ง ไพ่จักระนี้นะคะทำไมเราถึงอึ้ง ห้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาช่วยเหลือคุณค่ะนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะ สิ่งที่คุณนับถือคุณไปมูเตลูนั่นแหละค่ะท่านจะเข้ามาช่วยเหลือคุณนะคะคุณมาถูกทางแล้วนั่นเองนะคะทุกคนนะคะเลขสวยมากเลยค่ะสี่สี่สี่นะคะแล้วก็สี่นะคะ The Death มันจบแล้วนะคะทุกคนนะคะสี่สี่สี่นะคะนี่คือเลขสี่สี่ออกมานะคะนะคะคุณเป็นคนที่ฮีลใจตัวเองได้นะคะสี่เหรียญมีความสุขทุกๆอย่างขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะทุกคนนะคะแล้วก็นะคะเลขเก้านะคะ The Hermit อยู่กับตัวเองให้เป็นนะนะคะ นะคะคุณจะได้รับโชคลาภแน่นอนนะคะในเร็ววันนี้เรื่องความรักคุณไม่ต้องห่วงนะนะคะคุณจะเจอรักแท้เรื่องการงานนะคะคุณก็จะประสบความสำเร็จจ้า นะคะนี่คือความสุขเก้าถ้วยออกมาย้ำเตือนนะคะชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้วตามนี้เลยจ้ะที่รักนะคะเป็น The World The Sun ถ้าคนมีนะคะปัญหาเรื่องความรักนะคะถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรักนะคะคุณจะได้เจอรักแท้คุณต้องปลดปล่อยตัวเองให้ได้เจอความรักรักแล้วคุณจะได้เจอความสุขคุณจะได้แต่งงานเลยถ้าใครที่ยังไม่ปลดล็อกออกจากความรักนะคะคุณต้องปลดล็อกออกจากความรักให้ได้แล้วคุณจะมีความสุขมากมายก่ายกองค่ะเราบอกเลยนะคะอ่ะแล้วมาดูไพ่หลักของเรานะคะ ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปแล้วไพ่ร้ายก็คือ ความคิดมากคิดเยอะไพ่เสียนะคะนะคะไพ่เสียก็คือคุณยังเป็นกังวลว่าจะได้หรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะแล้วก็ The Death มันได้จบไปแล้วไม่ต้องกลัวเลยสิ่งอื่นใดนะคะคุณฮีลใจตัวเองชีวิตคุณได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะคะชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะที่รักนะคะแบบนี้เลย The Death นะคะ นอกนั้นไพ่ดีหมดเลยนะคะ อันนี้ก็ The Death ก็ดีนะคะ ทุกคน The Death ก็ดี มีไพ่เสียคือนะคะ ความเป็นวิตกกังวลนอนไม่หลับคิดมากคิดเยอะ เท่านั้นเอง นอกนั้นไพ่ดีนะคะ เราจะเลือกไพ่ดีที่สุดนะนะคะ มันก็ดีที่สุดหมดเลยนะคะ The Wheel of Fortune ชีวิตของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว The Sun นะคะ ความสมหวัง แล้วก็ The World คุณจะมีโอกาสได้รถได้บ้านได้เดินทางไกล ได้ติดต่อเจรจา หรือได้แฟนเป็นคนต่างชาติ ล้านเปอร์เซ็นต์ คนที่เป็นผู้ชายนะคะ คุณจะได้แฟนสวยและรวย เป็นผู้หญิงที่สดใสร่าเริงเหมือนเด็กสตาเหมือน The Star ถ้าเป็นผู้หญิงโสดคุณจะเจอผู้ชายที่หล่อรวย perfect นะคะ เป็นคนที่ผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้เอ่อเป็นผู้คนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิตคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นเจ้าของกิจการได้เลยนะคะ ชีวิตของคุณนี่คือเจ้าสัวเลยค่ะ ความสุขคุณจะมีความสุข คุณจะได้ใช้ชีวิตอิสระพาภรรยาไปไหน เงินของคุณมาจากงานนะคะ เงินมาจากงานคุณจะมีเงินออมมากยิ่งขึ้น ความรู้มาจากเงินที่ได้มาจากความรู้ที่คุณหามาที่คุณเสาะแสวงหามา ชีวิตใหม่ๆกำลังดีขึ้นเริ่มต้นขึ้น และมั่นคงต่อไปในอนาคตแบบยั่งยืนนะคะ ไม่มีไพ่ร้ายไพ่ร้ายมีแค่ความเศร้าเป็นกังวลแค่นั้นค่ะ นอกนั้นไพ่ดีหมดเลย และคนที่ไม่หลุดพ้นออกจากความรัก ขอให้หลุดพ้นออกจากความรักนะคะ รักใหม่ รักใหม่ๆ รักที่ดีๆ คือรักใหม่ค่ะ รักที่ดีๆ คือรักใหม่ บางคนคือรักเป็นกังวลกับรักอยู่นะคะ The Death ย้ำออกมาย้ำเตือนว่าให้คุณปลดปล่อยตัวเองออกจากความรักนะคะ นะคะ โอเคค่ะ เช้าวันเสาร์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เป็น The Sun The Sun The World The Star นี่ค่ะ ชีวิตใหม่ของคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว นี่เลยค่ะ The Sun กับ The Star แบบนี้เลยนะคะ The Wheel of Fortune The Sun The World The Star มารวมกันมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็คือ The Best นะสิคะ ชีวิตใหม่ของคุณ โอ้โห เราอยากโชว์ขนลุกเลยอะทุกคน The Wheel of Fortune The World มหาจักกะทั้งมหาจักกะรวมกันเลยอะค่ะทุกคนชีวิตคุณ โอเคค่ะ วันนี้แม่หมอไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่คนที่เกิดกิจ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะ คอมเมนต์แม่หมออ่านหมดนะคะ รักทุกคนนะคะ เช้านี้นะคะ ยิ้มหรือว่าไปทำบุญนะคะ เบิกทรัพย์เบิกโชคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายรัก